ณ วัดพระพุทธฉาย จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชา เทศกาลแสงเทียนแห่งศรัทธา น้อมถวายผ้าพระพุทธฉาย เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 18 นาฬิกา นายบัญชา เชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีเปิดการเวียนเทียน เนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เทศกาลแสงเทียนแห่งศรัทธา ถวายผ้าพระพุทธฉาย มีพระเทพวชิระธีราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย รองเจ้าคณะภาค 2 พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ร่วมพิธี
เวียนเทียน
ในวันมาฆบูชา วัดพระพุทธฉายถือว่าเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทยที่ประกอบพิธีเวียนเทียนรอบเขาระยะ 1,200 เมตร ในปีละ 3 ครั้ง ครั้งละ 1 รอบ เอาวันสำคัญสำคัญของทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา โอกาสให้พุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวทั่วไปได้มีโอกาสมากราบสักการะ รูปเงาของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธฉาย หรือรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาที่อยู่บนยอดเขา ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญ วัดสำคัญเมื่อในอดีตพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ รวมทั้งพระบรมสานุวงศ์ได้เคยเสด็จประพาสและเสด็จมานมัสการรอยพระพุทธฉาย โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาเป็นการส่วนพระองค์มานมัสการรอยพระพุทธฉาย และทรงโปรดให้มีการประกอบพิธีเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรกด้วย พร้อมมีพระกระแสรับสั่งให้บูรณะปฏิสังขรณ์อาคาร และมณฑปที่อยู่บนยอดเขาที่ประทับรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 16 นาฬิกา มีพิธีถวายผ้าพระพุทธฉายและพิธีแห่ผ้าห่มมณฑปรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา